เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้เข้ารับพระราชทานน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวาย พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวังนั้น สำหรับน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อยนั้น คือน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์ดังกล่าวเป็นน้ำพระสุคนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วจะทรงใช้ผ้าขาวซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงใช้ผ้าขาวที่ซับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั้น ซุบพระสุคนในโถแก้ว แล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ เพื่อเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่จะพระราชทานให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาทกับประชาชนทั่วไปที่ไปเฝ้ารับเสด็จ โดยน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งอยู่ในพระมหาสังข์เพชรน้อย จะพระราชทานให้แก่พระบรมวงศ์หรือผู้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเป็นกรณีพิเศษ ที่เฝ้าในคราวเสด็จเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จึงเรียกว่าน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย โดยพระราชทานเพื่อความเป็นสิริมงคล